รางจืดราชาแห่งการล้างพิษที่กำลังฮิตกันตอนนี้ ใครที่อยากรู้ว่าจะทานวิธีไหนดี ลองมาดู ห้า ข้อนี้กันค่ะ หนึ่ง ใบรางจืดกินสด เลือกใบที่ไม่แก่หรือว่าอ่อนจนเกินไป ครั้งละ สี่ถึงห้า ใบ แล้วก็เคี้ยวทานได้เลยค่ะ สอง ใบรางจืดชนิดชาชง โดยใช้รางจืดประมาณ สองถึงสามร้อย กรัม ชงน้ำที่สะอาด หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ทานวันละ สาม ครั้งก่อนอาหารหรือเมื่อมีอาการ สาม ดื่มน้ำต้มสมุนไพรรางจืด โดยใช้ใบรางจืดสด ห้าถึงเจ็ด ใบ นำมาต้มน้ำสะอาด โดยใช้น้ำเต็มกา ดื่มขณะที่อุ่นครั้งละ หนึ่ง แก้ว เป็นเวลา สาม ครั้งก่อนอาหาร สี่ นำรากที่มีอายุ หนึ่ง ปีขึ้นไป ขนาดเท่านิ้วก้อย นำมาโขลกหรือว่าฝนกับน้ำสะอาด ดื่มครั้งละ หนึ่ง แก้วหรือว่า สองร้อยห้าสิบ ซีซี ทานวันละ หนึ่ง ครั้งหรือรับประทานเมื่อมีอาการ ห้า รางจืดชนิดแคปซูล แบบ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัม ทานวันละ สาม ครั้งก่อนอาหาร อย่าลืมอ่านคำแนะนำและวิธีกินในเอกสารกำกับยาด้วยนะคะ เพราะว่ารางจืดมีข้อควรระวังเยอะมาก เดี๋ยวออยทำบอกไว้ในคลิปถัดไปค่ะ